มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยตะลึง น้องณดาลุคนี้สวยสะพรั่ง โตเป็นสาวเต็มวัยแล้ว เป็นอีกหนึ่งลูกสาวนางเอกดังที่ทั้งสวยแล้วก็ออร่าสุดๆ ในตอนนี้นะคะสำหรับน้องณดา ลูกสาวคนสวยของนางเอกรุ่นใหญ่กบสุวนันท์กับสามีบรูคดนุพรค่ะ ล่าสุดนะคะ กบสุวนันท์ได้โพสต์ภาพของน้องณดา ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอีกครั้ง พร้อมทั้งเขียนข้อความถึงลูกสาวว่า สาว เดี๋ยวนี้จ้ะ ถ่ายรูปไม่ยิ้มแล้วจ้ะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาบอกว่าโตเป็นสาวแล้วณดาสวยมากๆค่ะลูก เป็นคนสวยน่ารักน่ารักของแม่กบและ FC ตลอดไปค่ะ สวยปังดูแพง สวยตะลึง น้องณดาลุคนี้สวยสะพรั่งโตเป็นสาวเต็มวัยแล้วจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ